สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC แฟนคลับทุกท่านนะคะ สวัสดีเช้าวันพฤหัสนะคะ สวัสดีกับบรรยากาศ เช้าๆนะคะ วันนี้แม่ควานกับพ่อควานนะคะ ก็ได้มาหาอาหารให้น้องน้ำหวานเช่นเคยนะคะ แล้วก็ไปไหนไม่ได้นะคะ ก็มาสวนเหมือนเดิมนะคะ มา ตัดหญ้าหวายนะคะ หญ้าหวายนะคะ ในช่วงนี้นะคะหญ้าที่สวนเราก็เกิดขึ้น เยอะมากนะคะ ไม่ใช่หญ้าเนเปียนะคะ เป็นหญ้าหวายนะคะ พอดีแม่ควานนะคะ มาหว่านปุ๋ยผิดท่านะคะ พอดีควานหล่อยให้มาหว่านปุ๋ยหว่านเฉพาะตรงที่หญ้าเนเปียนะคะ แต่แม่ควานนะคะหว่านเหมือนหว่านข้าวเลยนะคะ ก็ตามที่เห็นเลยนะคะ หญ้าก็เกิดขึ้นเยอะกว่า
พกอากซากแล้วครับ
มันรกเลยนะคะ นี่คือเป็นความผิดของแม่ควานนะคะ ที่ไม่หยอดนะคะควานหลอยให้มาหว่านแบบหยอดนะคะ แต่แม่ควานหว่านเหมือนหว่านข้าวเลยนะคะแม่แม่ FC นะคะ
ผมไม่เคยปลูกหญ้าครับ
<laughs> ก็เลยเป็นสภาพรกหญ้า หวายนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราไม่รู้เลยนะคะว่าหญ้าเนเปีย จะขนาดไหนจะ แทงหน่อแบบไหนนะคะ คือมันเขียวไปด้วยกันหมดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็เลยวันนี้ควานหลอยก็ เลยได้นำพาแม่ควานนะคะ มาตัดออกนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้ได้เยอะไหมคะควานหลอย
ยังไม่รู้ครับผมเพราะท่านไม่หอบใช้รถครับ
อ๋อนะคะ ก็แม่ควานก็จะเป็นคนหอบนะคะควานหลอยก็เป็นคนตัด
อันนี้มันเป็น ใบตายครับเราจะที่ดอก
อ๋อใบตายใช่ไหมคะ
นี่ครับผมที่ดอก
น้ำหวานกินอยู่เนาะ
กินครับ
ไม่กินก็ต้องกินนะคะ เพราะว่า
กินครับยาหวาน
พ่อกับแม่ไปหามาให้แล้วนะคะ ก็ต้องกินนะคะ
มีคน เอาเขาเลี้ยงงูเขามาขอนะครับก็เลยว่า เอาไว้ให้ช้างครับ เลยไม่ตัด
คนที่เขาเลี้ยงวัวก็มาขอแล้ว แต่แม่ควานว่า
แมน
ไว้ให้ช้างนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้นะคะหญ้าเนเปียเราก็ ยังไม่อุดมสมบูรณ์เต็มที่นะคะ เพิ่งแทงหน่อแบบนี้นะคะ
กินสลับกันครับกินแต่
กิน
เนเปียอะไรก็บ่กินให้แต่กินแต่ใบ
ถ้ากินแต่หญ้าเนเปียก็กินแต่ใบไม่กินลำเนาะ ถ้ากินบ่อยๆนะคะ ช่วงนี้ก็เราก็หาอาหารหลากหลายให้ลูกนะคะ ตอนนี้พ่อควานแม่ควานก็ ทำงานกันนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็มากันสองคนนะคะ ขี่ซาเล้งคู่ใจมานะคะ เนื่องด้วยว่ารถใหญ่สตาร์ทไม่ติดแล้วนะคะ
ครับแบบเสียแล้วครับ
แบตเสียแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ อะไรก็ต้องทนทนไปก่อนเนาะควันลอยเนาะ เพราะว่า
ก็เลยบ่ได้ขี่ครับ
ก็เลยไม่ได้ขี่นะคะ ไม่มีเพราะอะไรถึงไม่ไปเปลี่ยนแบตคะ
ไม่มีสมบัติโอ้ไม่มีคุณสมบัติ
ไม่มีคุณสมบัตินะคะ เดี๋ยวรออีกก่อนนะคะรอ ไม่รู้ว่ารอช่วงไหนนะคะ ถึงเราจะมีคุณสมบัตินะคะ เพราะว่าเราไม่มีรายได้นะคะ ก็ต้องรอไปก่อน
คุณทรัพย์
เดี๋ยวให้มีคุณทรัพย์ก่อนนะคะ แม่ควานก็
เกิดอะไรดอก
ถึงจะไปเปลี่ยนนะคะ ช่วงนี้ก็เลยขี่ซาเล้งอย่างเดียวก่อน นะคะ เพราะว่าซาเล้งก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ก็ขนได้เยอะเหมือนกันนะคะ
เยอะเหมือนกันครับผม
ขนได้เยอะเยอะเหมือนกัน นะคะ
อยู่ที่เราครับติดตัดไหลบ่ไหล
อยู่ที่เราใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นอ้อยนะคะ อ้อยป้านะคะ
ปล่อยครับรอกินใบครับ
อ้อยรอกินใบนะคะลำไม่ได้กินค่ะ
ลำเขาจะตัดไปขายครับ
ป้าจะคั่นเอาไปคั่นน้ำนะคะ น้ำหวานก็รอกินใบเอานะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านน้ำหวานเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้เต็มซาเล้งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็ พอไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เราเอาแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่า เราจะไป เอาอ้อยอีกนะคะ เอาอ้อยที่ บ้านควันรักอีกนะคะ พอดีควันรักโทรมาบอกเมื่อคืนนะคะ ว่าให้ไปเอาอ้อยพร้อมควันโต้งนะคะ วันนี้นะคะ ก็เลยวันนี้ตัดไปให้กินวันหนึ่งก่อนนะคะ ตัดไปเยอะนะคะ เดี๋ยวเหี่ยวนะคะ แล้วก็ในถุงนั้นเป็นของต้นหอมนะคะ ของต้นหอมมีอยู่บ้านอีกถุงหนึ่งอยู่นะคะ ของต้นหอม
เอกสารอะไร ตัวพับดี
ถ่ายไว้ไง ถ่ายไว้เพื่อฉุกเฉินไง นะคะ นี่ก็เป็นแปลงหญ้าของเรานะคะ แล้วก็มาตัดมาซ่อมแซมเหมือนเดิมค่ะ มาดูแลก่อนนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้มาสวนบ่อยนะคะ ช่วงนี้ เกิดสวยนะคะ นี่เริ่มแล้วนะคะ เริ่ม เกิดผลผลิตเริ่มเกิดสวยขึ้นแล้วนะคะ อันไหนที่ไม่เกิดแล้วก็มาซ่อมมาแซมเอานะคะ คาดว่าอีกไม่นานคงจะเติบโตนะคะ คงจะเติบโตทันน้องน้ำหวานกินเนาะ นี่นะคะ สวยอยู่นะคะเริ่มเกิดขึ้นแล้วนะคะ ตรงไหนที่เรามาซ่อมมาแซมมันก็จะเกิดช้าหน่อย ที่เยอะนะคะ เราต้องทำไปเรื่อยๆนะคะตรงไหนไม่เกิด เพราะว่าที่ประมาณไร่กว่านะคะตรงนู้นไปอีกนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าตรงไหนเกิดแล้วเกิดดีแล้วเราก็สบายใจนะคะคือไม่ต้องมาทำต่ออีก ก็ปล่อยไว้เลยนะคะช่วงนี้ฝนปีนี้ฝนดีค่ะ ฝนดี เดี๋ยวแม่ควานกับพ่อควานนะคะเราก็จะไปหาน้องน้ำหวานกันแล้วนะคะเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านน้องน้ำหวานนะคะ เราก็ถึงบ้านแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะคนลอย
ครับผมสนุกครับ <laughs>
<laughs> ทำงานสนุกเหรอคะ
ครับผมทำงานทุกวันครับผม ครับมือออกกำลังกายนิดนึงครับ
ค่ะ แล้วก็จะไปเอาอ้อยต่อเนาะ
ครับผม
อ้อยต่อ
ไปอ้อยอยู่ที่บ้านที่ตุน
บ้านควานรักนะคะ อ้อย FC ซื้อให้นะคะแต่เราไม่รู้ว่า ชื่อ FC ท่านใดนะคะควานรักยังไม่ได้บอกนะคะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าอ้อยจะไหลไม่ไหลครับผม บังคับให้เอารถเหยียบไปพลขั้นครับ <laughs> ไม่รู้จะอ้อยจะเยอะไม่เยอะครับผมครับต้องไปดูครับผม
เราไปดูกันนะคะ
ครับ
ไปดูที่ควานรักแกคงจะได้ถ่ายเนาะ
ครับผม
แม่ควานไม่ได้ไปด้วยหรือยังไม่รู้นะคะว่าจะได้ไปกับควานลอยหรือเปล่าอาจจะได้ไปนะคะเผื่อได้จูงรถนะคะ เพื่อสตาร์ทรถมาติด
ครับผม
นะคะ นี่ก็เป็นอาหารของพังน้ำหวานนะคะส่วนต้นกล้วยก็หมดแล้วนะคะหญ้าที่สั่งมาวันนั้นก็หมดแล้วเหลือแค่นี้นะคะแล้วก็สับปะรดก็หมดแล้วนะคะ ต่อไปก็ขึ้นอยู่กับพ่อควานแม่ควานนะคะเราก็ต้องสู้ต่อไปหาวิธีไหนนะคะเพื่อจะให้ลูกเรามีอาหารเนาะควานลอยเนาะ
พอดีน้องตาลแล้วว่าเมื่อคืนครับ ถ้าว่าตัดกล้วยมดนี่ก็จะพาไปตัดอีก
ไปตัดอีกเนาะ
ครับอยู่บ้านคนตัด
แต่ว่าต้นกล้วยนี่เป็น เศษอาหารที่เก็บยากที่สุดเนาะ
ครับ
แต่ก็ต้องเก็บนะคะเพราะไม่มีอาหารมันไม่มี อย่างน้อยเราก็ได้มาแทนสับปะรดก่อนเนาะคนลอยเนาะ เพราะเราไม่มีสับปะรดนะคะตอนนี้
สมมติ หญ้าจังสี่บางเทื่อ เท่ากับไม้ไหวแผ่วไหวครับผม แต่ว่า
บางทีไปก็ต้องไปเสี่ยงดวงอีกนะคะ
ครับแต่ว่า ขางเขาขางทางเขาไม้แบบเบิดครับผมตัดมาได้ครับอันนี้ก็เป็น ที่เจ้าของครับผมก็เลยตัดได้ เท่ากับไม้ไหวเอื่น
<laughs> เราก็หมายไว้เขาก็หมายไว้นะคะแต่เราอยากไปเอาตัวที่เขาหมายไว้นะคะของคนอื่น <laughs> นะคะ
เห็นแล้วครับเมื่อเช้าเห็นแล้วครับผมหญ้าตุ๊กแกครับผม <laughs> ยานกล่องไปใส่อีกเลย
เอาค่ะน้องพี่เนาะ
มันทายไก่ละ
ค่ะเดี๋ยวไปถ่ายน้ำหวานบ้างนะคะ นี่นะคะ น้องน้ำหวานนะคะพ่อกับแม่ไปหาอาหารมานะคะก็มาให้กินเลยนะคะ นะคะ สาวหล่าสาวใหญ่นะคะ นี่ทำไมหน้างอจังล่ะ พ่อกับแม่เพิ่งมานะคะ วันนี้ก็มาหาลูกสาวสายหน่อยนะคะ ค่ะ ค่ะ ก็ขอขอบพระคุณแม่แม่ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กับสาวน้อยพังน้ำหวานทุกๆท่านนะคะ พ่อควานแม่ควานก็ได้กำลังใจดีๆ จากแม่แม่ FC ทุกๆท่าน แล้วก็กำลังใจดีๆ จากคนรอบข้างนะคะ เพื่อให้สู้โควิดรอบนี้ ผ่านพ้นไปให้ได้นะคะ แต่ตอนนี้เราก็ต้องสู้สู้เต็มที่แล้วนะคะ แต่เราก็จะสู้ต่อไปนะคะ สู้จนหมดขาดใจนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่ควานก็ขอยุติคำว่าสวัสดีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้สาวน้อยพังน้ำหวานเราด้วยนะคะ ว่าที่คุณแม่นะคะ ตอนนี้เราก็ดูอาการน้องไปเรื่อยๆนะคะ เราก็ยังไม่อยากให้คลาดสายตาเรานะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆเลยนะคะ ขอบคุณแม่ FC ทุกท่านที่รักและเมตตาน้องนะคะ ก็สวัสดีค่ะ